หากจะกล่าวถึงประเทศที่มีอารยธรรมความเป็นมาอย่างยาวนาน และมีสถาปัตยกรรมอันงดงาม คงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือประเทศอิตาลี อิตาลีมีชื่ออย่างเป็นทางการคือ สาธารณรัฐอิตาลี Italian Republic เป็นประเทศในภูมิภาคยุโรปใต้และยุโรปตะวันตก ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอิตาลี และถูกคั่นด้วยเทือกเขาแอลป์ทางตอนเหนือ อิตาลีมีพื้นที่ สามแสนหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ถือเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสิบของยุโรปตามขนาดพื้นที่ มีพรมแดนติดกับประเทศฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย สโลวีเนีย และมีดินแดนแทรกขนาดเล็กตั้งอยู่ภายใน ที่งดงาม ได้แก่นครรัฐวาติกัน และประเทศซานมาริโน อิตาลียังมีอาณาเขตใกล้กับเกาะต่างๆ เกือบ แปดร้อย เกาะ โดยเกาะที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือเกาะซิซิลีและซาร์ดิเนีย นครรัฐวาติกันเป็นเมืองสำคัญของอิตาลีอีกเมืองหนึ่ง อิตาลีมีพื้นที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และถูกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนล้อมรอบ มีปศุสัตว์จำพวกแกะ และมีสัตว์ป่าที่สำคัญ รวมถึงในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็มีฉลามและวาฬ มีหมีประจำถิ่น มีกวางแดง เป็นกวางของอิตาลีที่สำคัญ และมีอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น พื้นที่ในชนบทส่วนใหญ่เป็นเมืองเล็กๆ ซึ่งแยกออกจากเมืองหลวงคือกรุงโรม และมีเขตปกครองตนเอง เป็นแคว้นที่ปกครองตนเองอยู่หลายแคว้นหรือหลายเมือง ผู้คนส่วนมากมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายและมีส่วนนำของแฟชั่นในเมืองสำคัญ และมีเมืองทางประวัติศาสตร์ที่งดงามอยู่หลายเมือง อิตาลีมีประชากรประมาณ หกสิบ ล้านคน ซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับสามในสหภาพยุโรป มีจัตุรัสที่สำคัญ และมีบันไดสเปนถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมอันงดงาม มีเมืองที่งดงามหลายเมือง มีน้ำตกอันเก่าแก่ที่ขึ้นชื่อ มีสนามกีฬาเก่าแก่ในเมือง ที่เป็นที่ดึงดูดใจและมีสัตว์ประจำชาติคือหมาป่าอิตาลี ธงประจำชาติอิตาลีหรือธงชาติอิตาลีนั้น มีตราสัญลักษณ์อันสำคัญ ที่สะท้อนความเป็นอิตาลีอย่างเด่นชัด มีรัฐสภาแห่งอิตาลี ที่เป็นที่ทำการของฝ่ายบริหารในอิตาลี มีทำเนียบประธานาธิบดี ซึ่งส่วนใหญ่นั้นตั้งอยู่ในกรุงโรม เมืองหลวง และมีพิพิธภัณฑ์สำคัญต่างๆในกรุงโรมและเมืองอื่นๆอีกมากมาย อิตาลีคงความเป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานและเข้มแข็ง สะท้อนให้เห็นความแข็งแกร่งด้านวัฒนธรรมและอารยธรรม